ทำเองไม่ต้องซื้อ อันนี้ก็เอามาจากตู้เย็นครับ ปั๊มอะไรก็ได้ครับ นำมาปั๊มนะครับ ไปขอจากอู่ซ่อมรถนะครับ แล้วก็ เราลงทุนก็แค่ซื้อแก๊สกระป๋องกับหัวพ่นนะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็อยู่กับโกยุทธ DIY นะครับ ไม่ใช่ช่างเด็กทำอ่ะ พอดีวันนี้ผมไป ขับรถเล่นก็เอาคันนี้นะครับ ไปขับเล่นที่ อู่ที่ซ่อมรถยนต์ของพี่เขาที่ข้างบ้านนะครับ ก็ได้สายตัวนี้มาครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นสายเบรกนะครับ แต่มันเป็นแบบเหล็กนะครับ มันเป็นแบบเหล็ก ก็กะว่าจะมาทำสิ่งประดิษฐ์ชนิดนึงนะครับ ก็คือเครื่องพ่นฟันนะครับ เครื่องพ่นควันนะครับ เครื่องทำควันก็ ประโยชน์ใช้สอยนะครับ ก็จะ ใช้พ่นควันไล่ยุงนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ จุดประสงค์ที่ผมจะทำก็คือไล่ผึ้งนะครับ เวลาเราจับผึ้งนะครับ เป็นตัวช่วยจับผึ้งนะครับ ก็คือพ่นควันนะครับ การทำงานนะครับ ก็อันนี้นะครับ เป็นของเก่าที่ผม ทำนะครับ ก็ มันเป็นท่อที่หลังตู้เย็นนะ ทองเหลืองนะครับมันเป็นทองแดงนะครับ ซึ่งเวลาม้วนนะครับ สังเกตนะครับ เวลาเราม้วนนะครับ มันจะแฟบนะครับ ก็คือมันจะเบนนะครับ มันจะเบนแล้วมันจะตันนะครับ แรกๆมันก็ใช้ได้นะครับ หลังๆนะครับ เกิดการเผาไหม้นะครับ เกิดออกไซด์นะครับ เกิดไอคราบน้ำมันที่โดนเผาไหม้นะครับ บางทีก็สิ่งสกปรกนะครับ เข้าไปนะครับ มันก็ไปอุดตันนะครับ แล้วก็ฉีด เราพยายามกดฉีดไม่ได้นะครับ ฉีดกดจนสายแตกบางที ก็มันไม่ออกนะครับ ก็ที่จริงหลักการทำงานของมันก็คือการ ใช้หัวพ่นไฟนะครับ เสียบเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็พ่นไฟนะครับ จนท่อแดงนะครับ ก็คือท่อร้อนนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำยาไป ท่อที่ร้อนๆก็จะเผาไหม้ตัวน้ำยานะครับ ให้ออกมาเป็นควันฟันนะครับ ก็มาดูวิธีการทำนะครับ ก็หลักการการทำ ที่จริงมันควรจะใช้ยาวกว่านี้นะครับ แต่ว่า ไหนๆก็ได้มาสั้นก็ลองทำแค่นี้ก็พอ ก็ใช้ ก็ไปหาท่อนเหล็กนะครับ ท่อนเหล็กแบบนี้นะครับ กลมๆนะครับ ท่อ PVC ก็ได้นะครับ แล้วก็คีมล็อกนะครับ มันล็อกแบบนี้นะครับ ก็นำเหล็กตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มม้วนได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มม้วนนะครับ ขอยืนนิดนึง ท่อตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับ มันจะแข็งนะครับ ซึ่งมันจะแข็งมาก แข็งกว่า มันจะแข็งกว่าท่อไอ้ทองแดงมาก ก็ต้องออกแรงม้วนนิดนึงครับ ซึ่งเมื่อมันเป็นเหล็กข้อดีของมันก็คือ เวลาโดนเผานะครับ เวลาโดนความร้อน มันจะ ไม่อ่อนตัวนะครับ มันจะไม่เสียรูปทรงนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ และเพื่อความสวยงามนะครับ ก็นำมาใส่เข้ากับตัว อันนี้เป็นแงนเครื่องตัดหญ้านะครับ มันเล็กนะครับ มันจะสวย เราใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือจับแล้วบิดนะครับ ให้มันเล็กนะครับ ให้มันเรียงสวยนะครับ นะครับ ในเมื่อของเดิมมันสั้นนะครับ ผมก็เลยตัดนะครับ ตัวนี้นะครับ จากเดิมนะครับ ผมก็ตัดนะครับ แล้วจะเอามาใส่นะครับ แล้วเชื่อมนะครับ ส่วนการเชื่อมบัดกรีนะครับ ก็ ใช้กระดาษทรายนะครับ หรือว่าตะไบนะครับ ถูทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็ถู ด้านในนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ถูด้านนอกนะครับ ก็เผาเชื่อมด้วยแก๊สนะครับ แข็งแรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ เจ้าครีมนะครับ เป็นครีมย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นครีมย้ำ ก็จะ ย้ำมันสักหน่อยในขณะที่มันกำลังร้อนๆนะครับ กันหลุดนะครับ โอเคครับ รอยเชื่อมก็ ผมก็ย้ำนะครับ ย้ำกับครีมนะครับ เห็นไหมจะมีรอยนิดนึง สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะ ใช้ ลวดนะครับอันเล็กๆนะครับ เสียบเข้าไปในตัวปากแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ครีมนะครับ หรือใช้โค้นนะครับ ทุบให้มันเบนนะครับ หัวมันเล็กนิดเดียว วิธีใช้งานนะครับ ก็ใส่เจ้าแก๊สกระป๋องเข้าไปนะครับ ก็ใช้หัวพ่นแก๊สนะครับ เสียบเข้าไปที่รูนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนตัวล็อกตัวแก๊สกระป๋องตรงนี้นะที่คอตรงนี้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ล็อกตัวลวด ส่วนบริเวณนี้นะครับ ความร้อนมันอาจจะย้อนมาถึงนะครับ ผมก็จะใช้ผ้านะครับ ผ้าชุบน้ำแล้วก็มาพันนะครับ นะครับ คราวนี้ผมก็จะมาทดลองใช้งานจริงนะครับ การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เปิดแก๊สนะครับจุดหัวพ่นนะครับ แล้วก็ ให้หัวพ่นไฟพ่นให้ตัวเหล็ก ขดตรงนี้มีความร้อนนะครับ แล้วเราก็ปั๊มน้ำมันเข้าไปนะครับ ก็จะปั๊มเข้าไปสักครั้งสองครั้งนะครับ พอมีควันออก น้ำมันมันก็จะไหลออกมาเองครับ โอเคครับ ก็สำหรับการที่ไฟติดนะครับ เราก็ต้องหลบนะครับ มันร้อนนะครับก็ต้องหลบหัวตัวนี้ครับอย่าให้มันตรงกับยอดไฟที่เป่าออกมานะครับ ถ้ายอดไฟมันตรงกันเมื่อไหร่นะครับเวลาไอ้ละอองน้ำมันตรงนี้ออกมามันก็จะติดนะครับอันนี้คราวนี้นะครับผมก็จะดัดนะครับ จะดัดให้มันหลบไปนะครับ โอเคครับ ผมก็จะดัดนะครับหลบไปทางขวานะครับแล้วก็ให้หัวตรงนี้มันห้อยลงล่างนิดนึงเวลาเราใช้งานนะเราก็กดให้หัวห้อยนิดนึงเวลาน้ำมันมันไหลออกมานะครับตอนที่ยังไม่ได้เผาไหม้นะครับมันจะย้อนกลับมาบดไหลกลับมามันจะทำให้ไฟติดนะครับโอเคไปทดลองอีกรอบครับ โอเคครับเพื่อนๆคราวนี้ก็ได้ผ้าปิดจมูกแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทดลองดูก็ เดี๋ยวจะรอให้ลมมันนิ่งๆนิดนึงนะครับ ลมพัดแรงมาก ค่อนข้างที่จะจุดลำบาก โอเคครับควันเยอะมากครับ ใช้ได้ครับบริเวณตรงผ้าตรงนี้ก็ไม่ร้อนนะครับเหล็กก็จับได้นะครับไม่ร้อนนะครับ โอเคครับก็ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อนะครับนี่ก็เอามาจากตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวฉีดไอ้น้ำ พวกขวดปั๊มอะไรก็ได้ครับ นำมาปั๊มนะครับหรือว่าจะเป็นหัวฉีดน้ำ รีดผ้าก็ได้ น้ำยารีดผ้า ก็ตัวนี้ก็สายเบรกนะครับไปขอจากอู่ซ่อมรถนะครับ แล้วก็ เราลงทุนก็แค่ซื้อแก๊สกระป๋องกับตัวนี้นะครับ หัวพ่นนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับอันนี้เป็นน้ำมันธรรมดานะครับน้ำมันเปล่าๆนะครับ เป็นน้ำมันโซล่านะครับหรือว่าน้ำมันดีเซลนะครับ บ้านผมเขาเรียกว่าโซล่า ก็เอามาใส่ขวดแล้วก็พ่นให้เป็นควันเฉยๆนะครับสำหรับการกำจัดยุงลายนะครับ พ่นกำจัดยุงไล่ยุงนะครับ ก็มี น้ำยาครับเป็นยาฆ่าแมลงชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอามาผสมนะครับ ก็ผสมน้ำสัก1ฝานะครับหนึ่งฝาขวดยานะครับ ต่อน้ำสัก1ลิตรนะครับก็ผสมหรือว่า2ฝาต่อน้ำ1ลิตรก็ได้ครับ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันนำมาใส่ขวดแล้วก็พ่นฉีดไล่ยุงได้ครับกำจัดยุงได้โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องโกยุทธ DIY นะครับมีอะไรใหม่ๆในคลิปต่อไปเพื่อนๆก็จะ ได้ดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ก็จะได้แจ้งเตือนไปหาเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครนะครับ โอเคครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะแนะนำอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ จากโกยุทธ DIY ครับ สวัสดีครับ